สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับใครยังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะนอนแล้วนะ แต่ เอฟ ซี ทักมาได้นะฮะ ถ้าผมได้ยินเสียงก็จะตื่นมาตอบ นี่ ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ด้านหน้าโน่นเน่าเลยนะ นะครับ ตีบางขุนพรหมก็ได้นะ แบบแต่พระล่ำนะ ผมตีวัดระฆังเลยแล้วกันเนาะ อ่า แล้วแต่นะ พิมพ์สวยดีนะฮะ เน่าๆเลยครับด้านหน้านะ นี่ ฐานแซม เก่าปึ๊กเลยนะฮะ เก่าจนเน่านะฮะ พระโดนเหงื่อนะครับ นี่พระได้หนานะ ผมเลยตีวัดระฆังเนาะ พระได้หนา มีบิ่นมุมเล็กน้อยนะฮะ นะครับ ไม่เสีย นี่ เห็นไหม พระมีร่องรอยการฝนเข้ากรอบเข้าตลับนะฮะ มีรอยกาวนะฮะ จากการเลี่ยมนะฮะ เป็นรอยกาวนะ เก่าดีนะครับ ไม่มีซ่อมนะ ด้านหลังนะครับ นี่ตรงนี้เน่าปึ๊กเลยไหม ตรงนี้ดีมากเลยนะ เน่าเลยนะ ไม่มีหักนะครับ ไม่มีซ่อมนะ ตรงนี้เหมือนมีคราบลักนะครับ เห็นไหมนะครับ เหมือนเคยลงรักมาด้วยนะ พระได้หนานะ เนื้อจัดดีนะครับผม ใครชอบจัดไปนะ เนื้อจัดดี ผมเปิด สามพันห้าร้อย นะครับ นะ ใครชอบทักมาคุยกัน เน่าๆเลยครับ ฐานแซมวรคังนะครับผม พระลึกดีนะ เก่าปึ๊กเลยนะ เปิด สามพันห้าร้อย บาทครับผม ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ทักมาคุยกันเนาะ ฐานแซม แซมเงินแซมทอง อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม